พ่อรถสกปรกจังเลยแม่ก็บ่นให้ไปล้างจะไปล้างที่ไหนเนี่ย
น้องรถสกปรกเหรอ พี่มีทางแก้ อ้าว นี่
เฮ้ยแบงค์พันนี่ อ้าวไม่ใช่ ล้างรถหยอดเหรียญสาขาหนองเพรางายบ้านใหม่ มันอยู่ตรงไหนอะคะ
ก็อยู่ตรงนี้ไงคะ สวัสดีค่ะ ชาจาก Catcarwash นะคะ วันนี้นะคะชาก็พามาอยู่กันที่สาขา Catcarwash หนองเพรางาย บ้านใหม่ อยู่ตรงบางใหญ่นะคะนนทบุรีจะอยู่ตรงถนนเส้นหลังบางใหญ่นะคะ Catcarwash สาขานี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่เป็นสองช่องจอดแบบนี้เลย แล้วก็ยังอยู่ติดถนนใหญ่อีกด้วยนะคะ ปกติชาจะย้ำไว้เสมอนะคะว่าถ้าเป็นช็อปที่เปิดใกล้ถนนใหญ่เนี่ยไม่แนะนำแต่ว่าสาขานี้นะคะ ความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือมีชุมชนอยู่รอบๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเปิดได้นะคะ แล้วความพิเศษของเขาเพิ่มเติมในสาขานี้ก็คือมี หก ระบบนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นฉีดน้ำฉีดโฟม เป่าลมน้ำประปาดูดฝุ่น แล้วก็พ่นยางดำค่ะเป็นยังไงคะ ดูแล้วโอ้โหว้าวมาก ดูแปลกใหม่ ดูพิเศษไปซะทุกอย่างเลย เราไปดูวิธีการล้างรถกันดีกว่าค่ะ จะต้องทำยังไงบ้าง เวลาที่เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องทำเลย เราก็ต้องดูว่าเครื่องเนี่ยมีมีระบบอะไรบ้างนะคะ ก็มีตั้งแต่อาชีดโฟมเป่าลมน้ำประปาเนาะ อันนี้มันก็จะเริ่มตั้งแต่แบงค์ แล้วก็จะมีเหรียญแล้วก็ คิว อาร์ code ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ฟังก์ชันไหนนะคะ อย่างวันนี้ก็จะเลือกใส่เป็นแบงค์นะคะ อันนี้ก็แบงค์ยี่สิบเนาะ เนี่ยเงินยี่สิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ตัวเลขก็ขึ้นแล้วนะคะยี่สิบบาท ทีนี้เราจะมาเริ่มล้างกันเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะเราหยอดเงินเข้าไปแล้วยี่สิบบาท ทีนี้เราก็จะเริ่มจากตัวนี้ซึ่งทุกๆช็อปนะคะ ไม่ว่าที่ไหนก็จะมีเหมือนกันเนาะก็คือจะเป็นปืนแรงดันสูง ปืนตัวนี้อันตรายมากนะคะ อย่าฉีดเข้าตัวเองเด็ดขาดเพราะมันแรงมากๆตัวนี้ เราก็จะเริ่มจากพอเราหยอดตังไปแล้ว มันจะมีกลุ่มอัดฉีดโฟมเป่าลมน้ำประปา ตัวอัดฉีดตัวนี้นะคะ ก็คือเวลากดเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยก็จะพุ่งแบบนี้ อ่า นี่นะคะอัดฉีด นิดนึงนะคะ ตอนที่เราจะหยุดใช้งานเนาะเราก็สามารถที่จะกดปุ่มนี้ซ้ำอีกครั้งได้ ตัวน้ำก็จะหยุดลงนะคะ นี่ก็คือการใช้งานเบื้องต้น ถ้าเห็นสายข้างบนแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าแขนเหวี่ยง สามารถที่จะเหวี่ยงได้รอบคัน พอเราฉีดน้ำจนรอบคันเสร็จแล้วนะคะเราก็กดหยุดที่ตรงนี้อ่ะทีนี้ปุ๊บเราก็เก็บปืนไว้ที่เดิม จะมาต่อกันที่ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือโฟมตัวโฟมนะคะ ก็จะเป็นปืนหัวแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าโลม้วนสายนะคะนี่อาฉีดโฟม ตัวโฟมนะคะถ้าเวลาเราใช้งานก็เหมือนเดิมค่ะกดปุ่มนี้ นี่นะคะพอกดเสร็จแล้วเราก็กดปืนอย่างนี้นะคะ นะคะ กดค้างไว้ได้เลยนะคะปืนตัวนี้โฟมก็จะออกแบบนี้ หลังจากที่เราฉีดโฟมเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องการจะขัดเนาะเราก็กดพอสไว้เหมือนเดิมนะคะตัวปุ่มนะคะถ้าติดไฟอยู่ก็แสดงว่ายังทำงานอยู่แต่ถ้าพอสแบบนี้ก็คือหยุดนะคะหยุดชั่วคราวทีนี้ปุ๊บเราหยุดแล้วเราก็มาใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะสามารถที่จะใช้เช็ดขัดถูได้เลย หลังจากที่เราลงโฟมเรียบร้อยทั้งคันแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการฉีดน้ำอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะกดปุ่มเดิมอาฉีด ตัวนี้ค่ะ หลังจากเราฉีดรอบคันนะคะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีเนาะส่วนใครนะคะถ้าอยากจะมีผ้าชามัวก็สามารถเช็ดและกระเป๋าลมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อ่ามาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการเป่าลมหลังจากที่เราทำความสะอาดรถเสร็จหมดแล้วนะคะ ถ้าให้ดีก็ควรจะเช็ดก่อนนะคะ เช็ดผ้าทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน แต่ถ้าเกิดว่ากรณีไม่มีผ้า เราก็สามารถที่จะใช้เป่าลมได้นะคะ ก็กดตัวนี้เลยค่ะ นี่ เป่าลม นี่นะคะ เราก็กดตัวปืนได้เลย นะคะ ก็ใช้เป่าตามขอบตามอะไรอย่างนี้นะคะ ได้เลย จุดเด่นของล้างรถหยอดเหรียญนะคะ ก็คือมีค่าบริการที่ถูกมากๆสำหรับพี่ๆแท็กซี่พี่ๆไรเดอร์นะคะ ที่ใช้บริการในทุกๆวันเนาะอาจจะไม่อยากจะเข้าคาร์แคร์ด้วยที่เวลามันนานนะคะคาร์แคร์กว่าเขาจะล้างเสร็จราคาค่อนข้างจะสูง ก็สามารถที่จะมาใช้บริการล้างรถหยอดเหรียญแบบนี้ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูแล้วเนี่ยโอ้โหน่าใช้บริการมากๆใช่ไหมคะอ่าถ้าใครสนใจอยากจะมาใช้บริการนะคะ แนะนำว่าถ้าเจอคูปองแบบนี้ นี่เลยให้ตามมากด location ด้านข้างนะคะ แล้วก็เข้ามาใช้บริการได้เลย วิธีการใช้คูปองก็ง่ายๆค่ะ แค่ add ไลน์ แอท Catcarwash ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทักเข้ามาทางแอดมินเนี่ยก็จะเติมเงินให้ที่หน้าตู้ได้เลยค่ะ เป็นส่วนลด สิบบาทอ่าได้ลองมาใช้บริการกันเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ